สวัสดีค่ะพบกับตาล Hattha Channel นะคะ เมื่อกี้อัดไปแล้วรอบนึง แต่ว่าลืมกดอัด นี่ค่ะ วันนี้พากินแจ็คสเปโร่จ้ะ หนวดหมึกแจ็คสเปโร่ตาลลวกมา กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบสำเร็จรูป ตาลใส่แบบซอง แล้วก็มีผักค่ะ กินโอก ผักคอส ต้นอ่อนทานตะวัน อย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็มีกุ้ยขึ้นฉ่ายเหี่ยวๆมา เดี๋ยวตาลสิหั่นกินเอาเนาะ มาหั่นเลยค่ะ เมื่อกี้เว้าไปผู้เดียวบักโดนนึง ว่าทวนสิลืมอัด หั่นเหมือนสเต็กนะจ๊ะ หนวดปลาหมึกยักษ์ เห็นป้ายเขาเขียนปลาหมึกยักษ์ กะจักยักษ์ส่ำใดบ่เห็นโตมัน น้ำลายไหล โอ้ หั่นมาแล้วน่ากินนะ มา กินเลยจ้ะ จั่งซี้แหละเนาะ เมนูฮ้อนๆ นี่ค่ะ เฮ็ดกับข้าวจิ้มกินจั่งซี้แหละ ง่ายดี แซ่บพร้อม เหนียวนิดนึง แต่ใช้ได้อยู่ อันนี้น้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มโอเคอยู่ เหนียวนิดนึง แต่อร่อย กินกับเมล็ดทานตะวัน เอ้ย ต้นอ่อนทานตะวันอร่อย สิได้หั่นเนาะ ผักคอสจ้ะ สลัดว่าสิซื้อมากิน สลัด เอามาแกล้มนะ เมนูกินเล่น ต้องหั่นแบบนี้ เคี้ยวนานๆหน่อยมันเหนียว ต้องหั่นครึ่ง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู๊ด อากาศร้อน ตาลว่าเมืองไทยทุกมื้อนี่มันบ่ได้อยู่ที่ 37 องศา แต่ก่อนน่ะ 37 องศานี่ถือว่าร้อนแล้วเนาะ ตาลว่ามันพุ่งไปถึง 40-50 องศาแล้ว เพราะว่ามันร้อนแฮง องศาเซลเซียสนะ แล้วมีคนนั่นน็อกเพราะแดด เพราะความร้อนหลายแล้ว อากาศมันแบบร้อนขึ้นอีหลีทุกมื้อนี้ คนที่แบบเฮ็ดงานกลางแจ้งต้องคอยจิบน้ำ อย่าให้ร่างกายขาดน้ำ เดี๋ยวมันช็อก อันตราย ของตาลน่ะ เวลาตาลฮ้อนตาลซื้อแตงโมแบบเป็นซีกแบบเขาขายครึ่งลูกอิหยังซี้จ้ะ มาแช่ตู้เย็น แล้วก็เอาออกมาทั้งอันซีกแล้วก็ช้อนตักช้อนตักกินเย็น อร่อย ดับร้อนได้ กินไปกินมาหมดซีกหนึ่ง <laughs> จุกบัดนี้ เอามาย่างสิแซ่บเลยเนี่ย ย่างแกล้มตำบักหุ่ง ตอนไปซื้อ ตอนคีบขึ้นมามันเป็นหนวดเนาะ <laughs> มันสิมีหนวดใหญ่กว่านี้ แฟนบอก ทำไมมันน่ากลัวจังนะ <laughs> เหมือนโจรสลัดเลยอะเด้ คนกินก็ยังคิดว่ามันเป็นตาย้าน <laughs> มันยาวหลาย ไปแล้วจ้ะ คลิปง่ายๆ เลยมื้อนี้ บ่พิถีพิถัน โอ้ บ่แม่นหยังดอก ที่นั่งกินต่ออยู่ มันใช้เวลายำโดน สิค่อยยำไปเบิ่งทีวีไป ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ